เฮ้ยฮอตฮอต ชีวิตติด
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
Yeah, Jammy Bang, yeah, money. Hell, ใครมีของกินมา Hell so Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey.
ให้ผมอยู่ตรงไหน
สวัสดีฮะ
กันก็อยู่นี่นี่
ทีนี้แหละครับผมอยู่กับใครครับผม
แบฮัก
แฮ่มีแห่ด้วยฮะเอกลักษณ์แบกแห่ตะกี้นะหลังจากที่ผมไปกินกับซางตะการมานะฮะหลังจากไม่เฉลยเว้ยอยากรู้
อ่า
เออ
เออ
ไปดูแบร์ฮักว่าแบร์ฮักทำอะไรกับผมไว้แต่ว่าหลังจากถ่ายกับแบร์ฮักเสร็จ
ลัง สตันเลย
ไปไหมไปกินอะไรแบบดักๆปกติอะซานจะเป็นคนเรียบร้อยมากๆจะมองแบบน่ารักใสๆ
พี่เอามาจากไหนที่มันบอกว่ามันเรียบร้อย
เออไม่ดูแบฮักจริงปะ
สังเกตว่า
พี่ดูเปล่าพี่ดูเปล่าคลิป
เนี่ย
ดู
ล่าสุดคลิปอะไร น่ะเอาอีกแล้วโอ้
ไปเปิดโลกกันหน่อยไหม
ไม่ไปพี่
ตัดมุกกูอย่างนี้เลย
เลียวไหมล่ะพี่
เร็วมากไม่เลี้ยวอย่างเดียวไปกินหอยกันดีกว่าตอนนี้อยู่ที่ตลาดหัวมุมนะครับจะพาไปกินสถานีมีหอยกินไหม
หนูอยากเห็นพี่พีทเต้น คนดูอยากเห็นกล้ามพี่พีท
กูไม่มี อันนี้อยากรู้จริงปกติอะสถานีมีหอยในภาพก็คงคิดว่าแบบแม่งมีแต่หอยอะไปดูว่าเขามีอะไรบ้างกินให้แม่งทุกเมนูในนั้นอะ
พี่พีทมีเซอร์ไพรส์ป่ะเนี่ยวันเนี้ย
ทำไมว่าคนทำอะไรมันต้องกลัวเหรอวะ
เออที่บอกพี่จะแต่งหญิงออกมาใช่ไหมออกมาเต้นพร้อม
พี่เป็นคนพูดเหรอ
เออ
ถ้ากูแต่งมึงก็ต้องแต่งเราวะเฮ้ย เคยมาตลาดหัวมุมบ้างป่ะ
ไม่เคยเลยไปแต่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์เพราะอยู่แถวบ้าน
อ๋อนี่อันนี้เพิ่งมา
ครั้งแรก
แล้วก็เป็น
ครั้งเดียว
ครั้งสุดท้าย
ตลาดหัวมุมนะผมก็อยากจะบอกนิดนึงนะฮะว่าเป็น Market and Mall เขาเรียกว่าหัวมุม Market เปิดตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงตี 1ใครที่อยากมาเที่ยวนะเขาเปิดทุกวันนะครับ
เสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะเนาะวันนี้วันธรรมดาคนเราก็ถ่ายทำสบายหน่อย
ก็เรื่อยๆใช่ปกติถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยโห
เออ แน่นเอียด
เดินไม่ได้เลย
เงียบกว่าวันนี้อีกล้อเล่นล้อเล่น นี่ฮะสถานีมีหอยเคยคิดว่าสถานีมีหอยแล้วตอนที่เรายังไม่เคยมาเนี่ยความรู้สึกมันก็จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยร้านมึงต้องแบบอะไรก็ต้องหอยแน่ๆว่าชื่อตั้งอย่างเงี้ย
ใช่ คิดว่ามีเมนูเด็ดก็คือหอย
อยากจะรู้นิดนึงว่าวันนี้พามาแอบกลัวเพราะว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งมาแล้วก็
ครับ อ่า
อะไรของเขาอะวันนี้พี่ก็เลยเรียกการอะมาเป็นเพื่อน อันนี้จะบอกให้เขาเป็นคอนเซปต์เฉยๆเห็นว่า
ครับ
ทางร้าน ที่จริงเขาไม่ได้อย่างนั้นนะ คือมันเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านสถานีมีหอย
เขาเป็นชายแท้จริงๆเลย
ผู้ชายแท้ๆมันเป็นการแสดง
ตอนกำลังเดินเข้าร้านอะตบไหล่เฮ้ยพี่พีทมาเว้ย โคตรชายฉกรรจ์
พี่มาเว้ย
มาที่เนี่ยไม่ใช่มาดูอย่างเดียวมาเอาแรงบันดาลใจได้สำหรับคนอยากฟิตหุ่น
ใช่นะตอนแรกพี่ก็เคยคิดเพราะว่าน้องๆเวลาเข้าไปคอมเมนต์ในช่องอ่ะเฮ้ยพี่ตัวเล็กจังอะไรคิดในใจใช่แบบเดี๋ยวคอยดู
อะไรเล็กนะพี่
ตัวเล็กครับผม
ตัวเล็ก
อันนั้นเล็ก เหมือนกัน
แป๊บนึงพี่เมื่อไหร่เราจะได้กิน
ลืมไปที่มาที่นี่นอกจากจะดูว่ามีหอยขายอย่างเดียวหรือเปล่าจะลองสั่งเมนูทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างในร้านเลยเหรอ
ทุกอย่างในร้านนี้มีอะไรบ้าง
ชอบมากตั้งแต่หนูทำ channel มาหนูเกลียดการกินข้าวคนเดียวมากเพราะมันจะสั่งได้แค่อย่างเดียวไม่ใช่เพราะเหงาหรือเพราะอะไรนะแต่พออยู่กับเพื่อนโอ้โห
มันมีความสุขใช่ป่ะ
ใช่
เมนูเขาก็มีอย่างเงี้ยครับหอยนางรมหอยเชลล์หอยชักตีนหอยหลอด
ลุมโสมหอย
ลุมโสมหอยจะมีหอย3อย่างในจานเดียวกันอันนี้กุ้งเผา
เฮ้ยกุ้งเผานะกินมีด้วยเหรอ
เอามาทุกอย่างเลยครับทุกอย่างสั่งไว้แล้วแต่จะให้รู้เฉยๆว่าเมนูเขามีอะไรฝากด้วยครับที่แน่เขาจะมีเสียงเพลงเวลาเขาเปิดเพลงเต้นหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจนะผมไม่ได้เปิดอะไรประกอบ
เป็นละลอกละลอก
เป็นละลอกละลอกไป
เฮ้ยกล้ามเขาใหญ่มากอะ
เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจมาก
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้
มาแล้ว บอกแล้วร้านมีไส้กรอก โอ้โห
ไอ้กา
โอ้ เฮ้ย บันเทิงบันเทิง
มันแล้ววะแรงบันดาลใจ
เอาไหมเอาไหมการเอาด้วยไหม
ยังโอ้ คือหันไปถามว่ามึงจะหยุดกับกูอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้มรสุมได้ผ่านพ้นแล้ว
กูรู้แล้วทำไมมันไม่อ้วนแม่งบริหารตลอดเวลาเลยนี่ตรงนี้เลยที่เขาบอกนะครับคือทุกเมนูที่มีอยู่ในสถานีมีหอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยเชลล์หอยหลอดหอยแครงหอยชักตีนหอยนางรมกุ้งเผาหอยแมงภู่หอยแครงกินเลยดีกว่า
ส้อมที่นี่เขาจะให้มา2ขนาดไม่รู้ใช้ทำไม
อันนี้ผมขออนุญาตได้ไหมของขวัญที่ซาอุตส่าห์ซื้อมาให้นะโคตรน่ารักเลยครับมีบีบแล้วหูขึ้นด้วย ขออนุญาตเก็บนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะฮะรักษาเท่าชีวิตนะเฮ้ยฝากขายหน่อยดิ ล้อเล่น
เฮ้ย
เข้าใจแล้ว
อะไรวะ
อย่างหอยแครงอย่างเงี้ยมันตลับเล็กใช่ป่ะ
เออ
ต้องใช้ส้อมตัวน้อยมันถึงจะเข้าได้
อ๋อเขาเรียกว่าหอยบางทีอันนี้สำหรับหอยอันเล็ก
อันใหญ่เสียบไม่เข้าแทงไม่มิด
อ๋อ อ่า
แต่ถ้าอันเล็กอ่ะ ได้เลย
อ๋อ
เข้าท่าเข้าท่า
เออดี
พี่พีชอร่อยจริง
อันไหนนี่อร่อยนะหอยเชลล์อร่อยนะพี่ก็ชอบอันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าสถานีมีหอยมีอะไรขายเนี่ยผมก็เสนอออกมาให้หมดแล้วแหละอยากจะกินอะไรมาลองเอาเอง
เฮ้ยสดมาก
สดนะฮะ
น้ำจิ้มก็ดี
ฮะ
ได้คอนเซปต์ใหม่แล้วแทนที่พี่จะกินจุใช่ป่ะพี่มาแข่งแกะกุ้งให้เยอะที่สุดดีกว่าแล้วเดี๋ยวพวกผมกินให้
เฮ้ยดีนะพี่
โทษครับ
ขอบคุณค่ะพี่พีท
นี่ตักมันเอาเอง
มันต้องตักน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปในมันกุ้งด้วย
เออไม่ใช่มันต้องใส่อร่อย ก็พูดยากนะเวลากินกุ้งเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยปากพับเฮ้ยปากพับ
ปากไก่ออก
คือแบร์ฮักเราจะมีตัววัดความอร่อยอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าของมันอร่อยเนี่ยซานเขาจะปากพับปากข้างบนเขาจะพับขึ้นอย่างนี้ ในปากมันจะพับขึ้นอย่างนี้
มันหอม นี่ครับมาหอยนางรมสารไม่เคยใช่ไหม
ถ้าเลือกได้จะไม่กินของคาวดีกว่า
แต่แกไม่เคยกินครบเครื่องอันนี้กินครบเครื่องอร่อยมากหอยสดใส่พริกเผาใส่กระเทียมเจียวใส่ใบนี่อร่อยมาก
จริงเหรอคนนี้เซียนหอย
การชอบกินหอย
ในสมัยเด็กๆผมชอบกินอันนี้มันแพงมันหายาก
สมัยนู้นหายากสมัยนี้เนาะ
ใช่ โอเค
นี่ฮะตานไม่ชอบกินของอันนี้เอา
งัดเข้าปากงัดเข้าปาก
เข้าปากเลยนะ
เอายังเอายังนะ
1 2 3เข้าเลยครับ
กินใบกระถินเข้าไปด้วย
สังเกตปากบน
เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็ไม่ขาวไม่ขาวอ่ะเพราะมันมีพริกเผากับมะนาว
แล้วเขาต้องใส่น้ำจิ้มนี่ด้วยไม่เหรอ
บางเจ้าก็ใส่บางเจ้าก็ไม่ใส่แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
งั้นพี่กิน
บีบมะนาวใส่พี่บีบมะนาวจะทำให้ลดความคาวลง
มะนาวช่วยลดความคาวเอาแล้วนะฮะ
ขาวใช่ไหม
เป็นไงเป็นไงครั้งแรก หอยสดหอยสด
หอยแครงที่ไม่สุกอ่ะคาวกว่า
คาวกว่า
แต่จริงๆตรงนี้ครับเป็นเกียรติมากเลยฮะ
หนูก็ดีใจที่พี่ชวนมา
แบร์ฮักอุตส่าห์มาออกกับเรานะฮะตามตัวยากมากครับผมนี่หอยหลอดนี่หอยหลอดฮะหอยหลอด อันนี้คาวแต่คาวนิด
พี่ปกติมันจะต้องมีหอยมันแลบๆออกมาให้เราจิ้มแล้วงัดออกมาถูกไหม
เออ
นี่พนักงานมันแอบกินไปวะ
ไอ้นี้มันหมดแล้ว
เนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยพี่
ถ้าให้ผมมาเลือกกินอันนี้ส่วนตัวผมบอกเลยตรงๆ
เชล
ผมจะกินอยู่4หอยผมจะกินหอยแมงภู่หอยเชลล์กุ้งเผาแล้วก็น้ำอัดลม
เฮ้ยเนี่ยนี่พบปะประชาชน
อันนี้ครับผม
อันนี้แฟนคลับหรือเจ้าหนี้ฮะ
ตอนนี้ครับนี่กลัวมากตอนเดินมาทักเอาแล้วกูโดนแล้วเพิ่งดูอยู่
เฮ้ย
เออ
เลย โอ้ยังไม่จบยังไม่จบแล้วเขา
เฮ้ย
search ว่าพีทกินด้วยนะ
ยังไม่จบก็ปิดซะแล้ว เอาแล้ว
เอาเชลอีกไหมพี่
เอาไหมกินไหมคือที่ถามอ่ะพีทเอานี่อีกไหมพี่คือประมาณว่าพี่พีทหนูชอบกินนั่นแหละ
อ๋ออยาก เหมือนจะเอามาให้พี่กิน
เอาผมขอหอยเชลล์เอาจานยักษ์
โอ้
หอยเชลล์หอยเชลล์250ตัว
โอ้
จานยักษ์250ตัววันนี้ก็บรรยากาศสบายๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจว่า
ไม่ได้กินจุเนาะ
ไม่ได้เครียดคือวันนี้มานั่งเหมือนมานั่งคุยกับซานดีกว่าคือจะกินสุลำบากแล้วเพราะตะกี้ Bear Hug เล่นไว้ไม่ได้เล่นกินจุด้วยอยากรู้ว่าอะไรก็ไปดูนะฮะ Bear Hug ฮะ
ถ้าทางพี่จะแค้นมากเลยนะพี่
ไม่แพ้ครับแต่ผมจะจำเอาไว้
อยากพูดเรื่องแฟนคลับพี่พีทต่อมีแฟนคลับแบบไหนอีกพี่พีท
แฟนคลับพี่ก็มีทุกวัยนะมีตั้งแต่แบบเด็กเลยยันแก่เลยอะไรเงี้ย
มีแฟนคลับเข้ามาจีบบ้างไหมกินเยอะอย่างนี้แบบ
ไม่มีครับไม่เพราะผมมีลูกมีเมียแล้วแล้วอย่างแบร์ฮักเนี่ยเอ้ยคนดูแบบประมาณแนวไหน
ส่วนมากที่ผมเห็นนะถ้าบนรถไฟฟ้าเขาจะดูแนวตั้ง
ตลกจริงป่ะ
มันก็ตลกแหละแต่รู้สึกกวนตีนมากกว่าตลกนิดนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วหอยเชลล์
อ๋อไอเตียงมาฮะ
โอ้โห โคตรมันเลย
โหดป้า กูเหนื่อย เป็นเทปที่กูระวังหลังที่สุดในชีวิตแล้ว
ผมนึกถึงตอนที่ผมเต้นสันคือพอเราอยู่คนเดียวเราไม่ค่อยกล้าแต่พอมันอยู่เป็นมวลเป็นหมู่มันจะเป็นมวลพลังงานที่ทำให้เรากล้าขึ้นมา
ตอนแรกเราอยู่คิดเหมือนกันแล้วเฮ้ยจะกลัวแต่พอมันมามันจะทำให้เราไปเองเว้ย
และเป็นเหตุผลที่เราเต้นสันแรงๆได้โดยที่แบบไม่อาย
ยกอ๋อ
แล้วรายการวันนี้การไม่เต้นเหรอ
ก็อาจจะเป็นเหมือนพวกเขาอย่างเงี้ย
ถ้ามาฝึกงานที่นี่ก็คงเต้นได้แต่ขอไปฟิตหุ่นก่อน เอาละครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ข้างนอกนะครับใครอยากจะกินหอยไป
ครับ
ดูการแสดงเด็ดๆของหนุ่มๆนักกล้ามนะครับ
ใช่เลยว่ะ
เข้ามาเต้นได้เลย ดูนะครับดูนะครับโอ้โห
แล้วถ้าเขากระดกผิดนิดนึงอะ
ฮะ
จุกไหม
อ๋อถ้าใส่แรงไปก็จุกฮะซื้อหอย100ถ้าเต้น1 ล้านโอ้โห
เทปนี้เป็นเทปที่แบบ กูระแวงหลังที่สุดอะคือแบบเฮ้ยอย่างนี้ตลอดเลยอะเหนื่อยปะวะ
มาเป็นละลอกละลอก
ก็บอกเลยอันนี้สำหรับร้านอาหารที่มีหอย
ครับ
มาลองกินดูแต่ถ้าถามเมนูที่ผมชอบผมชอบหอยเชลล์กุ้งเผากับหอยแมงภู่3อย่างถ้าผมชอบนะแต่เขามีมากกว่านี้นะครับลองมากินดูที่สถานีมีหอยอยู่ที่ตลาดหัวมุมมาร์เก็ตนะครับเปิด5 โมงเย็นจนถึงตีหนึ่งได้เปิดทุกวันด้วยนะครับผมลองมาได้นะสำหรับซานชอบอะไร
ซานชอบหอยเชลล์กับกุ้งเผา
อ๋อซานชอบหอยเชลล์
กุ้งอร่อยมาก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 
แล้วถ้าเกิดการชอบอะไร
ผมชอบบรรยากาศ
<laughs> ผมชอบบรรยากาศ
นึกถึงแบบสมมติพี่อกหักตกงานมาเศร้าแม่งมาเต้นข้างหลังปุ๊บ อุ้ยเต้นแม่ง
พอมันมามันทำให้ลืม feel นั้นไม่ได้
คือร้านเขาสำเร็จไม่ใช่เพราะว่าอาหารอย่างเดียว
บรรยากาศภายในร้าน
แล้วเรารู้สึกว่าเขามีมวลพลังแบบ entertain อ่ะเขาอยากให้พวกเรา entertain
เจ้าของร้านดูมีความสุขมากๆเลยอะพี่
จริงๆเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็จะบอกที่เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าสีสันของร้านเขาไม่เป็นนะ เขา
จริงเขาเป็นชายแท้
อ๋อคือเต้นเสร็จปุ๊บ
ชีวิตเหงา
เพลงมาปุ๊บ
แต่ไงครับก็อย่าลืมนะฮะก็ฝากด้วยกับสถานีมีหอยผมก็บอกแล้วนะครับลองแวะมาครับเปิดทุกวันนะครับผมตลาดหัวมุมมาร์เก็ตนะครับ5 โมงเย็นถึงตีหนึ่งแล้วก็ขอบคุณแบร์ฮัก วันนี้อุตส่าห์มา
ขอบคุณครับ
แต่ก่อนที่ผมอ่ะจะมากินที่สถานีมีหอยอ่ะอยากจะรู้ว่าผมกินอะไรก่อนหน้าเนี้ยประมาณสักชั่วโมงเดียวเนี่ยที่ผ่านมาเนี้ยไปดูที่ช่องแบร์ฮัก
ทำให้ speed การกินพี่พีตกเลยนะ
ปกติผมแบบจ้วงอ่ะแต่แบร์ฮักทำให้ผมแบบ ไปดูอย่าลืมไปดู on air พร้อมกันเนี่ยแหละถ้าถามว่ามันไม่มีคนไม่รู้จักก็ไม่ได้แต่ให้ฝากช่องให้หน่อยฝากช่องของแบร์ฮักเองอยากฝากอะไรฝาก
ไม่ฝากแล้วกันครับ
พูด
มันพูดเหมือนใครพูดเหมือนกูเมื่อกี้เลย เอาหน่อยนึงมาแล้วอ่ะ
ซานพูดดีกว่าซานพูด
ให้ซานพูด
พวกเราก็ทำช่องชื่อว่าแบร์ฮักเป็นช่อง channel เกี่ยวกับการกินแต่ว่าไม่ได้กินจุแบบพี่พีทแบบไปกินของอร่อยอร่อยถ้าใครอยาก
คือความน่ารักน่ารักนะครับของซานและการเนี่ยเข้าไปดูที่แบร์ฮักได้เลย
ส่วนมากน่ารักจะเป็นของซานแต่ความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งผม
มันยอมรับด้วยว่ะ
มันยอมรับเข้าไปตามแบร์ฮักด้วยผมจะขึ้นไปให้แล้วก็ไปตามดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมไปถ่ายกับแบร์ฮักด้วยนะจะ on air วันเดียวกันเนี่ยแหละครับผมฝากด้วยนะฮะกับแบร์ฮักแล้วอย่าลืมพีแหลกด้วยนะฮะ ไประแวงหลังว่าจะคิดตังค์
ขอบคุณพี่พีทที่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
คิดตังค์หน่อยเท่าไหร่
เฮ้ยถ้าคิดตังค์เขาจะปกติป่ะพี่
เนอะสงสัยป่ะคิดตังค์เขาจะปกติไหมปกติไหมครับ อ๋อเห็นอยู่ตะกี้กินกุ้งไปแล้วต้องตัวหนึ่งเอาคืนมา ล้อเล่นล้อเล่นครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe พี่ที่แดน channel YouTube Facebook และ Instagram ที่พี _eat_laek ด้วยครับผมฝากแบร์ฮักด้วยนะครับเทปนี้ขอบคุณแบร์ฮักมากขอบคุณการซานมากๆนะครับ ไปแล้ววันนี้แต่คิดตังค์ก่อน
บ๊ายบาย
แด่ ยืมมาใช้
คุณ
Peach eat like that, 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 Peach eat like that, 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 that.